สิบล้อ ตู้เย็นยีโน่
สภาพในตู้เย็นนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ สวยๆครับผมวิ่งใช้งานมานะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ สิบ ล้อ ตู้เย็นยีโน่ เอฟ แอล หนึ่ง เอ สามร้อยสี่สิบสี่ แรง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับ เป็น สิบ ล้อ อีโน่ตู้เย็นนะครับ เอฟ แอล หนึ่ง เอ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงนะครับ เป็นเพลาเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับ ช่วงยาวนะครับ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ สำหรับตู้เย็นคันนี้นะครับ ต่อมาที่ความยาวนะครับ ในนะครับ เจ็ดเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ กว้าง สองเมตรยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ สองเมตรสามสิบหกเซนติเมตรนะครับ ด้านในนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจมาชมรถได้นะครับ หรือจะต้องการเป็นตู้ แห้งสิบบานนะครับ หรือจะติดเครนนะครับ แล้วแต่ลูกค้าท่านชอบเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพ ภายในตู้เย็นกันนะครับ สภาพในตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ เพราะใช้งานมา สองหมื่น กว่ากิโลนะครับ สวยๆครับผม สวยๆนะครับ วิ่งมาน้อยมากนะครับ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า สองหมื่น กว่ากิโลนะครับ อ่า หัวเก๋งนะครับ เป็นระบบ ไฟฟ้านะครับ ใช้เป็น control นะครับ กดเป็นเหมือนรีโมทนะครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องเสียแรงยกนะครับ อ่า นี่เป็นตัวกดนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะครับ เกียร์นะครับ มีกระต่ายกระเต่านะครับผม เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มีถุงลมนิรภัยนะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ว้าว สำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
หากลูกค้าท่านใดต้องการ สิบ ล้อตู้เย็นไม่มีเครื่องทำความเย็น สนใจติดต่อได้ทางเต็นท์ เจ เจ Auto Car ในราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ